นะครับในระหว่างนี้นะครับกับเขามาเยี่ยมชมเลยเลยเด้อนะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง APM Channel นะคะมื้อนี้แม่พรรณสิพาพี่น้องมาเบิง
ครับไม่ต้องรอนะครับ หรือว่าจะมาร่วมถ่ายรูปถ่ายภาพนะครับกับนางรำก็เรียนเชิญนะครับ
มารับชมวัดไตรสามัคคีเด้อพี่น้องเป็นวัดไอ
สำหรับ
เป็นวัดมีพญานาคสวยสวยได้อพี่น้องเบิ่งพี่น้องให้ให้เบิ่งรอบๆเด้อค่ะ
นางรำนะครับเรียนเชิญนะครับนางรำนะครับพันร้อยชีวิตนะครับที่มาร่วมนะครับใน
ให้เบิ่งรอบๆวันนี้มากับหลานสาวมากับคุณแม่เลยค่ะให้ดูรอบๆเด้อลูกเด้อ
นั่งข้างหน้านะครับนั่งข้างหน้านะครับ
ให้เพิ่นดูรอบๆนี่คือศาลใช่ไหมลูกศาล
นางรำ
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ใช่ไหม ที่เขาเรียกกันเออศาล
น่าจะ
หนึ่งร้อยชีวิต
สวยค่ะ
ศาลพ่อปู่
นะครับวันนี้จากห้าตำบลนะครับที่ซักซ้อมมาเป็นอย่างดีนะครับ
ศาลพ่อปู่ค่ะสวยค่ะแล้วก็มีต้นต้นอะไรต้นคล้ายๆดอก
อ่อนช้อย
ที่
ซากุระ
สวยงามนะพร้อมเพรียงนะครับก็คงจะได้ไปร่วม
คล้ายๆอยู่ที่เจแปนไหมค่ะคล้ายๆญี่ปุ่นไหมค่ะมึงเด้อพี่น้องเด้อเขาไป
รำเฉลิมฉลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันอาทิตย์ที่สิบเก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับณ
เอามาที่นี่มาท่านเดซิริมา
ตรงนี้
เกาะกลาง
มาที่
เป็น
น้ำนะครับ เฉลิมพระเกียรติจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ค่ะ
หากว่าท่านใดสนใจนะจะไปร่วมให้กำลังใจจะไปร่วมชมก็
นี่คือให้ร้านสาวพาด้วยค่ะแล้วแกก็เป็นร้านสาวพาค่ะ
เชิญนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาถึงนะครับ
อันนี้มาก็มา
ก็เยี่ยมชมได้นะครับ
สาธุสาธุสวยมากค่ะ
เยี่ยมชมได้ตามอัธยาศัยนะครับเข้าไปดูได้เลยนะครับ
สวยมากเลย อยากไปลูกอยากพาไป สวยมากค่ะสวย
บ่ต้องหาเด้อนะครับบ่ต้องหานะครับ
สวยอีหลีค่ะ
จริง
เอาย่างไปเรื่อยๆลูก
หรือว่าจะไปร่วมถ่ายภาพนะครับกับนางรำก็ได้นะครับ
อันนี้อาจจะคนหลายด้วยค่ะ อาจจะไม่ได้ยินเสียงแม่พรรณขอโทษขออภัยนะคะ
ในส่วนของทีมงานของอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่มี
ไปเรื่อยๆ
ๆนี่ก็จะเป็นทางเข้านะคะ
ส่วนร่วมในการจัดพิธี บวงสรวงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ
แต่ว่าวันนี้มีบวงสรวงคนก็จะเยอะเป็นพิเศษ
ในวันนี้นะครับ ก็ต้องขอยุตินะครับการประชาสัมพันธ์ไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
แล้วก็จะเป็นจะเป็นคล้ายๆนางรำนะคะแม่พรรณสิพาไปเบิ่งนางรำเอามาทางนี้ลูก แม่พรรณสิพาเขาไปเบิ่งนางรำนะคะอันนี้เป็นนางรำรำถวายบวงสรวงค่ะ
ใจ
เดี๋ยวแม่พรรณจะขอภาพเขาไปเบิ่งนะคะ
หัวในข้ากี้มึง
สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลยขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
เรียบร้อยแล้วที่ให้มันก็อยู่ซื้อผู้เดียว
นี่ค่ะเบิ่งแม่นางรำสวยมากๆเลยค่ะ เห็นปะค่ะ มีคลองใหญ่ด้วยค่ะ มีคลองใหญ่ด้วย นางรำสวยมากเลย ก็เป็นไอ้พระพุทธรูปยืน นางรำสวยสวยค่ะเบิ่งในพุ่นอ่ะ นางรำสวยมากเลย สวยจริงๆเลยมีแต่นางรำด้วยค่ะเนี่ยเห็นปะค่ะ สวยมากๆเลย สวยอีหลีอีหลอได้พี่น้องเบิ่งแน่เป็นพันหลอกมาค่ะ เป็นพญานาคเลยค่ะ คลองใหญ่เป็นคมีคลองใหญ่วันนี้แม่พรรณมาเจอกับเพิ่นสิรำบวงสรวงพอดีไหมค่ะได้ได้มีโอกาสมาเบิ่งนำกันเด้อค่ะพี่น้องสวยมากเลยค่ะ อันนี้เป็นแม่พรรณสิพาเขาไปเบิ่งไกลๆเด้อค่ะ เป็นรูปปั้นพญานาคที่เพิ่นคล้ายๆ เบิ่งแหน่ค่ะพี่น้องแม่พรรณก็เว้าบ่ถูกคือกันพี่น้องแม่พรรณก็เว้าบ่ถูกคือกัน เป็นรูปพญานาคคล้ายๆเพิ่นนิมิตไหมค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้องงามบ่ค่ะแม่พรรณสิให้เบิ่งเด้อว่างามบ่ สวยมากเลย สวยจริงๆ พาไปเบิ่ง แม่พรรณสิพาเข้าไปเบิ่งเด้อค่ะ ไปกับแม่พรรณเลยค่ะ ตอนนี้ไปกับแม่พรรณ สวยสวย สวยอีหลี ท่านสิเข้าไปเขาไปเบิ่งเด้อค่ะว่าเป็นจังใด เฮาสิได้ไปเจอกัน นี่เกาะกลางแม่น้ำเด้อค่ะ แม่พรรณสิพาเขาไปเบิ่งไปด้วยกันนะคะไปชมกับแม่พรรณด้วยกัน แม่จะเดินหน้าเดี๋ยวให้หลานสาวพาให้ด้วยค่ะ มาค่ะแม่พรรณสิพาเขาไปเบิ่งว่าสวยมากเลยค่ะแม่พรรณสิพาเขาไปเบิ่งด้วยจ้า
เราต้องเดินตามทางนะคะ
ตามแม่พรรณมาเลยค่ะ สวยมากเลย สวยอีหลีพี่น้องสวยมากๆเลยค่ะ
อ่ามันน้อยอย่าเอียงแบบนี้แบบนี้
สวยค่ะสวย ฉันไม่ได้อยู่ว่าแม่หน้าคนที่หลังเลย สวยมากเลยค่ะ ตามกันมาค่ะ
เต็มเลย
ตามมาเลย ได้ภาพนี้แล้วลูกถ้าได้ภาพนี้นะสวยไหมค่ะ
สวยค่ะ
สวย สวยมากๆเลยค่ะ สวยอีหลี สวยไหมลูก
สวยค่ะ
โอเคไหมสวยไหม
โอเคค่ะ
ไอพี่น้องเบิ่งเอาภาพได้สวยกับแม่พรรณได้ค่ะตื่นเต้นมากเลยค่ะ เป็นรูปพญานาคอยู่เกาะน้ำค่ะอยู่กลางน้ำไม่ได้พี่น้องเมืองแน่เบิ่งซอยกันได้พี่น้องว่างามขนาดไหนเมืองแน่ ไทยพี่น้องเมืองแน่ลูกว่า อยู่อยู่วัดอะไรนะลูกอยู่อยู่วัดไตรสามัคคีนะคะพี่น้องวัดไตรสามัคคีอยู่ราราศีสไลไหม
วัดไตรสามัคคี ค่ะ
ราศีสไลถ่ายให้พี่น้องเมืองงามลูกคุณนะโอ้ยสวยดีเด้อพี่น้อง สวยงามมากวันนี้แม่พรรณโชคดีเด้อค่ะได้มาเห็นนางรำด้วยนางรำนางรำพระเจ้าสิมีรำถวายไหมค่ะรำรำไอ้ รำอะไรนะลูกรำเขาเรียกรำอะไร
บวงสรวงค่ะ
รำบวงสรวง สวยมากค่ะ อันนี้ถ่ายจุดตรงนี้ให้พี่น้องเบิ่งได้ลูกถ่ายจุดตรงนี้ให้พี่น้องเบิ่งได้ว่า
อืม
สวยมากเลย นี่สวยมากสวยอีหลีอีหลอได้พี่น้องดูค่ะ เกาะกลางแม่น้ำ เกาะกลางแม่น้ำยกขึ้นให้เห็นพระพุทธรูปด้วยลูกให้พี่น้องได้เห็นพระพุทธรูปนำ สวยอีหลี อ่ะมาเดินไปด้วยกันอีกค่ะ มาเดินไปด้วยกันอีก เดินรอบเลยเพพันผ้าเดินรอบเลยค่ะ มากเลยพี่น้อง ค่อยๆไปเด้อค่ะ อันเวียนหัวกันจะว่ากันเด้อค่ะพี่น้อง
<laughs>
มามาขึ้นไปด้วยกันทีนี้เรามาขึ้นไปด้วยกัน
ไปลูก
เอามาสุราไทยบ่มีทัน เอามาขึ้นไปด้วยกันหนักไหม
เดี๋ยวนะคะ
เออมาขึ้นไปด้วยกันนะค่ะขึ้นไปด้วยกัน เอาเห็นแม่ไหม
เห็นค่ะ หนูปรับเลนส์วายมันก็เลยดูไกล
สวยมากเลย สวยมากๆเลยไปด้วยกันค่ะ
นี่นะคะ
เอาจับภาพอยู่ให้แม่หน่อยนะ จับภาพให้แม่ด้วย
มาค่ะ
สวยดีค่ะ
อะค่ะหนึ่งสอง สวยค่ะ หนึ่งสองสามโอเค ได้แล้วค่ะ ตอนนี้คน
ไปด้วยกันค่ะ ไปด้วยกัน
เยอะนะคะ
ไปด้วยกันค่ะเอาทายพี่น้องเมืองเลยอู้ยสวยอีหลีได้พี่น้องแม่พรรณก็อ่อนซ้อนหลายแม่พรรณบ่เคยเห็นจักเทียอันนี้เป็นครั้งแรกที่แม่พรรณได้มาเที่ยวได้มีโอกาสได้มาเที่ยวค่ะ ขอบคุณนะคะที่ให้โอกาสมาเที่ยว
ค่ะ
ค่ะ สวยอีหลีค่ะ อีหลีอีหลอได้พี่น้อง
นี่มันก็จะสวย
สวยมากเลยค่ะสวยอีหลี
ตรงนี้เป็นพวกเกล็ดนะคะ
สวยเป็นภาพ เป็นภาพคล้ายๆไอ้คล้ายๆไอ้เพิ่นนิมิตเนี่ยค่ะนิมิตกลางน้ำเนี่ยค่ะ แล้วเป็นพญานาคที่สวยสีสวยเลยค่ะแม่พรรณก็บ่เคยเห็นจักเที่ยเลยค่ะว่าเอาไปทางนี้ลูกมาทางนี้ เห็นไหมลูก
เห็นค่ะ
สวยอีหลีค่ะแม่พรรณมาหลายคนอยู่ด้วยค่ะแม่พรรณมากับพี่ชายมากับหลานๆค่ะวันนี้เป็นมีโอกาสได้มาเที่ยวแม่พรรณดีใจหลายค่ะได้มาเห็นภาพที่สวย สวยมากเลย เอามาทางนี้หน่อยลูก เดินมาทางนี้
ก็จะมีนางรำ
สวย สวยมากเลย สวยมากนะลูกเนาะสวยจริงๆโอเคเนาะแล้วก็โอเคแม่พรรณสิแม่พรรณเนี่ยแม่พรรณสิให้เห็นภาพได้สวยแล้วแม่พรรณสิไอ้ให้พี่น้องเบิ่งเป็นถ้าเป็นแต่เป็นคลิปยาวแม่พรรณก็สิไอ้ให้เป็นคลิปสั้นเด้อค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวยานพี่น้องไอ้เบื่อค่ะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะคะขอบคุณทุกการติดกดติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบขอบทุกคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก็ได้ค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่นะคะ Please subscribe and like and share for us. Thank you for all my friends. See you next. Bye bye.
บ๊ายบา
Bye bye.
ย ค่ะ